อีกคำถามหนึ่งฮะ เขาบอกว่าเขาได้ยินอะไรไม่รู้เรื่องเหมืองทองอัครา แล้วก็มีคนเถียงกันในข่าวเนี่ยว่าท่านนายกเป็นหรือไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วมีข่าวปะ ถ้าแพ้คดีโดยอนุญาโตตุลาการถูกปรับ 30,000 ล้าน เอาแล้วตกลงใครจะรับผิดชอบ 30,000 ล้านเนี่ย
ขณะนี้ทั้งต่างชาติและประชาคมก็ทราบดีนะครับถึงการใช้กฎหมายของไทยตามมาตรา 44 ซึ่งบริษัทที่ประกอบกิจการเหมืองทองก็ยอมรับจึงหยุดดำเนินการ นะครับแล้วต่อมาคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่ก็ได้ออกประกาศให้ผู้ประกอบการกลับมาประกอบกิจการได้นะครับแต่มีบางบริษัทเห็นว่าบริษัทไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหลายรัฐบาลต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2550 เรื่อยมาจนถึงปี 2559 จึงได้นำเรื่องไปฟ้องร้องประเทศไทยผ่านกลไกระหว่างประเทศการฟ้องร้องเป็นเรื่องทางคดีนะครับรัฐบาลก็จำเป็นต้องเข้าไปแก้หานี้นะครับแต่ผมใช้คำสั่งมาตรา 4 ในลักษณะที่เป็นเชิงครอบคลุมไปทั้งหมดนะครับซึ่ง บริษัทอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ และมีความบิดเบือนว่าผมสั่งปิดเหมืองทองยึดเหมืองทองไม่ใช่เลยนะครับดูคำสั่งกันแล้วกันก่อตัวมาต่อเนื่องหลายรัฐบาลแล้วเรื่องปัญหาสิ่งสุขภาพและสิ่งแวดล้อมผมจำเป็นต้องรับฟังเขาอะนะ ผมก็ทำเหมือนกับเช่นในกรณี ก็ได้เกิดสมัยใครไม่รู้ คลองด่าน ของใคร ทางด่วนของใคร โฮปเวลของใครผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันถึงมาถึงผมเนี่ย แล้วท่านก็มาตีผมอยู่อย่างเดียวเงี้ยแล้วท่านทำไมไม่แก้สมัยท่านเป็นรัฐบาลนะครับผมถามท่านหน่อยก็แล้วกัน
เรื่องเหมืองทองอัคราที่มีการไป ล่ำลือกันว่า รัฐบาลแพ้แล้ว 30,000 ล้านมันจะกี่พันล้านกี่หมื่นล้านกี่แสนล้านนั้น ไม่ทราบมันอยู่ที่วงเงินที่ โจทก์เขาเรียกร้องเรื่องนี้ คดีอยู่ในชั้นอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ กระบวนการอนุญาโตตุลาการยังไม่เสร็จยังไม่มีการจ่ายเงินในส่วนของค่าเสียหายแม้แต่บาทเดียวเพราะยังไม่รู้ว่าใครแพ้และใครชนะซึ่งก็เป็นธรรมดาเมื่อเขาฟ้องเรา เราก็ต้องสู้คดีเมื่อสู้คดีและคดีเกิดในต่างประเทศ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายนั้นก็ต้องควักกันทั้งโจทก์ทั้งจำเลยละครับ เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนอีกหลายคดี เราฟ้องเขาเขาฟ้องเราก็ต้องจ่ายค่าทนายส่วนสภาแห่งนี้จะตัดค่าทนายหรืออย่างไรนั่นก็เป็นเรื่องของการพิจารณางบประมาณในชั้นกรรมาธิการ รัฐบาลไม่สามารถอุทธรณ์ฎีกาอะไรในส่วนนี้ แต่ขออนุญาตกราบเรียนว่ายังไม่ได้มีการจ่ายแนวโน้มจะแพ้จะชนะอย่างไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ไม่สมควรที่จะมาพูดในขณะนี้และการเจรจานั้นอนุญาโตตุลาการเองนั่นแหละครับที่แนะนำว่าระหว่างที่ยังไม่ชี้ขาดตัดสินนั้นขอให้ไปเจรจากันเสีย มันก็อยู่ในชั้นของการเจรจา ทีนี้ก็ช่วยกันกระพือใหญ่สิครับแพ้แล้วจ่ายแล้ว 30,000 ล้านแล้ว ก็ขออนุญาตกราบเรียนในเบื้องต้นว่าเป็นเช่นนี้